ต้นนี้คือสมุนไพรโดไม่รู้ล้มนะ หลายคน รู้จักสรรพคุณของโดไม่รู้ล้มเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับ ของลุงสุขแล้วลุงสุขได้ สมุนไพรเข้มข้นที่มีส่วนผสมของโดไม่รู้ล้มมานะครับ มีอยู่สองชนิดคือขวดสีดำกับขวดสีเหลือง กินแล้วเนี่ยไม่ต้องไปหาสมุนไพรอื่นแล้ว กินแค่สองขวดเนี้ยเข้มข้น แล้วก็ปลอด แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ปลอด สารสเตียรอยด์นะครับ ก็กินแล้วก็ถือว่าดีฮะลุงสุขเอามากินใช้ได้เลย เรื่องความดงความดันอะไรพวกนี้ลดลงนะฮะ แล้วก็ได้กระตุ้นให้เราเนี่ยเตะปี๊บดังปังๆหลายหลายปังเลย ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะ ก็เลยเอามาบอกให้กับ ทุกท่านได้รับทราบรับฟังกันนะครับ ก็เผื่ออยากได้ก็หามา กินกันนะ นะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมของโดไม่รู้ล้ม แล้วก็อีกอื่นอีกสามสิบกว่าชนิด แล้วก็อันนี้ก็มีนะครับ เนี่ย เถาเอ็นอ่อนฮะ แก้กระใสแก้เมื่อยแก้ปวด ปวดหลังปวดเอวนะครับ ช่วยแก้ได้ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่เขารวมอยู่ใน ขวดสมุนไพรเข้มข้นนะครับ สมุนไพรเข้มข้นอาจจะมีราคาแพงหน่อยแต่ว่าคุ้มนะครับ ครั้งเดียว ซื้อครั้งเดียวก็กินได้ไปได้นาน ครั้งละสองช้อนนะฮะครั้งละสองช้อนโต๊ะที่เรากินข้าวเนี่ย สองช้อนแล้วก็กินก่อนอาหาร วันละสามครั้งนะสามเวลาก่อนอาหาร กินแล้วทำให้แข็งแรงเกาก็หาย ไปฟังน้องๆเขาบอกกันก่อนดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งสุขนะคะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับยาสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ ซึ่งยาสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยเถาวัลย์เปรียงนะคะ เถาเอ็นอ่อน ม้ากระทืบโรง เถาโคคานะคะ ประดงเลือด ประดงข้อ รากส้มกุ้งใหญ่ โดไม่รู้ล้ม ตีพลา โกดทั้งห้า เจตมูลเพลิงแดง เถาพริกไทย ไพร แล้วก็เง่าขิงนะคะ ซึ่งสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะเป็นเอ่อเหมือนจะซึ่งสมุนไพรตัวนี้นะคะ จะเป็นเอ่อเหมือนจะช่วยแก้โรคเกาต์เบาหวาน ความดัน บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ บำรุงกำลัง ข้อเข่าเสื่อมอักเสบ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบประสาท ระบบบำรุงไหลเวียนเลือดต่างๆนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณที่ดีนะคะ แก่คนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับกระดูกหรือข้อนะคะ
สมุนไพรสกัดเข้มข้น ตาคุณวาทินครับ อันนี้เป็นสมุนไพรของ น้ำยาสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงตาคุณวาทินครับ ก็คือจะเป็นส่วนผสมเกี่ยวกับเถาวัลย์เปรียง ลูกสมอเทศ ลูกสมอไทย แก่นขี้เหล็ก และตัวยาอื่นๆอีกหลายชนิดเลยฮะ ยากระษัยเส้นของคุณวาทินเหมือนกันฮะ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยเถาวัลย์โคคาน เถาม้ากระทืบโลง เงาเง่าไพร แก่นกำลังวัวเถลิง หัวกระชาย รากชะเอม และตัวยาอีกอื่นอีกมากมายฮะ จะช่วยปรับสมดุลร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายที่เสื่อมสมรรถภาพ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายเป็นต้นฮะ นี่นะฮะ วิธีการรับประทานคือ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ วันละสามครั้ง สามครั้งในที่นี้มีเช้ากลางวันและเย็นครับ ก่อนอาหารทุกครั้ง อ้อลืมบอกไปนะครับ ในสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้เป็นสมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติครับ ไม่มีสารสเตียรอยด์ ไม่มีแอลกอฮอล์ และไม่มีตัวยาอื่นมาปรุงแต่งครับ